ตรวจติดตามการขุดลอกนะครับการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำนะครับและการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ครับ นายชำนาญชื่นตาผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้นายวีระชัยประเสริฐโสรองผู้ราชการจังหวัดสุรินทร์ในฐานะประธานคณะเหตุงานเป็นประธานการตรวจติดตามโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดและกลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างหนึ่งปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และกับปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ห้องประชุมโครงการชลประทานสุรินทร์ตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์โดยได้มีการติดตามนะครับการขุดลอกการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำและการก่อสร้างสถานีสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์จำนวนหกโครงการนำกันซึ่งโครงการชลประทานจังหวัดสุรินทร์ก็เป็นหน่วยงานดำเนินการและก็ลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการในพื้นที่ของอำเภอเมืองสุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีและก็อำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เพื่อติดตามนะครับผลการเบิกจ่ายและก็ผลการดำเนินโครงการรวมถึงซอยเหลือและการสนับสนุนการแก้ไขปัญหาโครงการให้เป็นไปตามเป้าหมายและก็วัตถุประสงค์ที่เสนอไว้กับสำนักงบประมาณ ซึ่งในการนี้ครับก็มีคณะเหตุงานร่วมประชุมและก็ลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานโครงการอีกนำครับ